ปัญหาลดน้ำหนักทำได้แป๊บเดียวก็เลิกหรือว่าไม่ไปไหนมาไหนนะคะ มีความเครียดสะสมทำไม่ได้สักที คุณครูวีแนะนำนะคะสามข้อนี้ให้เอาไปใช้ได้เลยค่ะ ข้อแรกก็คือนะคะ สิ่งที่ทำให้คุณเครียดให้คุณตัดทิ้งออกไปจากชีวิต เช่น ถ้าคุณชั่งน้ำหนักแล้วคุณรู้สึกเครียดนะคะโหยน้ำหนักยังไม่ลงถึงครึ่งกิโลเลยสองขีดยังไม่ลดนะคะ ให้คุณโยนตาชั่งทิ้งไปเลยนะคะ เพราะการที่คุณไปโฟกัสกับสิ่งที่มันเห็นความก้าวหน้ายากเนี่ย มันจะยิ่งตอกย้ำว่าคุณทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นการชั่งน้ำหนักเป็นสิ่งหนึ่งที่สาวๆที่ลดน้ำหนักนะคะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปโฟกัสที่น้ำหนักโยนตาชั่งทิ้งไปเลยนะคะ ข้อที่สองก็คือให้คุณปรับสิ่งแวดล้อมของคุณใหม่นะคะ สิ่งแรกก็คือคุณดึงปลั๊กตู้เย็นออกห้าสอตู้เย็นห้าสอตู้ห้าสอครัวเลยนะคะ น้ำผลไม้ น้ำอัดลม ขนมเบเกอรี่ คุกกี้ snack ให้คุณโยนทิ้งเลย หรือเอาไปบริจาคก็ได้ หรือให้ใครที่เขามีสุขภาพที่ healthy หรือเด็กๆนะคะ ทานก็ได้นะคะ ซึ่งมันไม่เหมาะกับคุณ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ต้องการลดน้ำหนัก อาหารเหล่านี้ไม่เหมาะกับเรา ให้เราปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมนะคะ เคลียร์สิ่งแวดล้อมให้มีแต่อาหารที่ส่งเสริมสุขภาพเนาะน้ำเปล่า กาแฟดำ ผักใบเขียวนะคะ เนื้อสัตว์นะคะที่ติดมันบ้างไม่ติดมันบ้างก็ใช้ได้นะคะ ให้กินอาหารที่เป็นอาหารธรรมชาติเนาะให้ปรับสิ่งแวดล้อมใหม่นะคะ และข้อที่สามข้อสุดท้ายก็คือให้คุณเก็บแต้มบวกโฟกัสสิ่งที่คุณทำได้ เพราะถ้าคุณโฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นจะขยายมากขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะให้โฟกัสว่าวันนี้ฉันกินอาหารสุขภาพได้ตั้งหนึ่งมื้อ วันนี้ฉันดื่มน้ำเปล่าได้ตั้งสามลิตรเฮ้ยวันนี้ฉันนอนได้ตั้งแปดชั่วโมงนะคะ ให้คุณเก็บสะสมแบบนี้ อย่าไปโฟกัสที่ข้อผิดพลาดหรือสิ่งที่เราทำไม่ได้ เอาไปใช้สามข้อนี้นะคะ เชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ขอให้ทุกคนมีหุ่นดีมีสุขภาพยอดเยี่ยมนะคะ คุณครูวีฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย